เรื่องอร่อยติดปากวันนี้ฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับขนมเค้กเอาใจน้องเอ๋ยนิดหนึ่ง
เออ ของหวาน สายของหวาน
เออของหวานอะไรที่หวานหวานกาแฟเออชามุกขนมเค้กเนี่ยหมูกรอบหรือว่าอะไรเงี้ยที่มันแบบ
อา <chuckles> เป็นสายอ้วนหมดเลยนะเออฟังมาทั้งหมดเนี่ย <chuckles>
เออเนี่ยน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยจะชอบมากแต่ว่าวันนี้จะพาไปดูขนมเค้กนะขนมเค้กไข่ญี่ปุ่นนะและที่สำคัญนะเขาบอกแบบนี้ฮะป้องกันโควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า ด้วย
ยังไงคะ?
เป็นขนมเค้กใส่หน้ากากอนามัยฮะ
โอ้โฮหน้าตายังไงอะ
อ่ะไปดูก่อน
เออ
หน้าตาเป็นยังไงฮะเดี๋ยวจะไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับไปกันที่ร้านเค้กคุณป้อมหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับเป็นร้านเบเกอรี่ครับที่รับทำขนมตามออเดอร์
อืม
ส่งตามหน่วยงานและก็บริษัทที่มีการจัดประชุม coffee break ในงานสัมมนงสัมมนางานเลี้ยงและงานพิธีครับโดยไม่ได้เปิดขายหน้าร้านนะฮะ
อา
ต้องแบบออเดอร์เท่านั้นนะครับแต่ว่าช่วงสถานการณ์บ้านเมืองที่ไม่ปกติก็หันไปทางไหนก็มีแต่ข่าวโควิด สิบเก้า ระบาดนะครับก็เลยปิ๊งไอเดียเก๋ๆดีกว่าทำขนมเค้กตัวใหม่ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันในขณะนี้นะครับโดยเค้กเมนูตัวใหม่ของร้านมีชื่อว่าเค้กไข่ต้านโควิด สิบเก้า ครับนี่นี่นี่มาละหน้ากากเห็นไหมอ่านี่น่ารักทีเดียวนะเป็นขนมเค้กไข่ญี่ปุ่นครับเนื้อเค้กครับน้องเอ๋ยฟังนะ
โอ้โฮ อาโอ้โฮ เออ
ฟู
เออฟูดีดูนุ่ม
ฟูไม่พอแล้วก็นุ่มอ่า
ๆเออ
รสชาติหวานกำลังดีนะฮะหวานไม่พอฮะราดด้วยแยมส้ม
อา ตัดกันให้มัน
แต่งหน้าเค้กเป็นรูปหน้าคนใส่หน้ากากอนามัยนะครับหลังจากที่ทดลองทำแล้วทดลองชิมแล้วครับอ่ะได้ลงตัวแล้วนะก็ลองโพสต์ลงในโซเชียลหน่อย
อืม เออน่ารัก <chuckles> ค่ะ
ปรากฏว่าลูกค้าสนใจครับติดต่อเข้ามาสั่งเป็นจำนวนมากจนแทบนะฮะทำไม่ทันฮะเพราะว่าความแปลกใหม่และก็ทันสถานการณ์ก็มีทั้งสั่งไปทานเองบ้างเอาไปฝากคนใกล้ชิดบ้างนะครับรวมไปถึงเอาไปแจกจ่ายให้กับกลุ่มจิตอาสาที่ช่วยทำหน้ากากแบบผ้าที่เทศบาลเมืองหัวหินก็เป็นการคลายเครียดและก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้อิ่มท้องสบายท้องแบบนี้นะครับซึ่งคุณชุติมาโชคสุชาติครับเป็นเจ้าของร้านเค้กคุณป้อมหัวหินบอกแบบนี้ครับสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า ครับทำให้ทุกคนเนี่ยเครียดไง
เออจริงนะ
เครียดไหมน้องเอ๋ยเครียดไหม
พออ่านดูข่าวทุกวันมันก็กังวลมันก็มีความเครียดเนาะ
อ่ะถ้าน้องเอ๋ยเครียดแบบนี้จะกี่ชิ้นล่ะ
เวลาเครียดเราจะกินเยอะเป็นพิเศษนะพี่แบงค์เออ
<laughs> เออนี่ แต่ว่าเขาบอกแบบนี้ครับเห็นหลายคนเครียดก็เลยว่าเอ๊ะในฐานะที่ตัวเองทำเค้กเนี่ยก็อยากจะช่วยเหลือให้คนไทยมีรอยยิ้มขึ้นบ้างนะครับอยากให้คนไทยดูแลตัวเองด้วยการใส่หน้ากากอนามัยป้องกันตัวเองครับตอนนี้ครับโอ้โหมือเราวิงครับนี่นิ้วล็อกนิ้วล็อกนะฮะ
อืม เออ
ออเดอร์เข้ามาอย่างไม่ขาดสายครับ
ค่ะ
ส่วนราคาขายครับแสนถูกทีเดียวฮะ
อืม
ชิ้นละยี่สิบบาท
โอ้โฮ
กว่าจะได้แต่ละชิ้นกว่าจะแบบโอ้โหวาดหน้ากากอนามัยเนี่ยเออนี่มันก็ใช้เวลาขายแค่ยี่สิบบาทหากใครไม่ชอบทานหวานก็มีแบบไม่ราดแยมส้มด้วยนะขอให้บอกมาขอให้สั่งมานะครับ
เออ วาดมือทุกอันเลยนะเออ ค่ะ อืม ทำได้หมดเนาะ
เหมาะสำหรับทานเป็นของว่างนะฟังดีๆนะฮะน้องเอ๋ยฮะของว่างนะ
<chuckles> เป็นของหลักไม่ได้เหรอคะ?
อาหารว่างเอออย่าทานเยอะนะ
เออ
ชิ้นสองชิ้นก็พอนะยิ่งทานคู่กับกาแฟเนี่ยโอ้โห
ค่ะ เออมันฟินเนาะ
มันเข้ากันได้อย่างดีนะครับอยากไปอุดหนุนนะฮะหรือว่าอยากไปชิมนะติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เค้กป้อมนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ แปด หก สาม เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับแล้วก็เจ้าของร้านเค้กเนี่ยไม่เพียงทำขายเท่านั้นอย่างที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังให้น้องเอ๋ยฟังก็คือ
อ้อ ค่ะ อืม
เอาไปแจกด้วยให้จิตอาสาแพทย์พยาบาลที่กำลังทำงานหนักแบบนี้เรานึกถึงสภาพบางบุคลากรแพทย์พยาบาลบางคนไม่ได้กลับบ้านไง
เออ เออ ค่ะ โอ้โฮ
อยู่แต่โรงพยาบาลหน้าลูกหน้าสามีหน้าภรรยาครอบครัวเนี่ยแทบจะไม่เห็นใช่ไหมฮะ
ใช่ โอ้โฮ ต้องเป็นเดือน ๆแล้วนะเออ
พอเห็นเค้กแบบเนี้ยมันก็มีรอยยิ้ม
มันอมยิ้มได้เนาะเค้กมันมีความขบขบขันอยู่ในตัวเนาะเออ
เค้กก็น่ารักด้วยใช่ไหมฮะเออนี่ฮะ ก็เป็นน้ำใจฮะเป็นแบบคล้ายๆว่าเออเป็นสิ่งดีๆที่มอบให้
ใช
ในช่วง่โควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ